สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่แมวนะครับ พี่แมวซามูนะครับอ่าวันนี้มาเล่นเกมแบนติโตกันนะครับ ค่าย พี จี เนาะ อ่าเรามาอยู่กันที่ค่าย พี จี นะวันนี้ ทุนเหมือนเดิมครับ ทุนน้อยๆวันนี้ทุนร้อยห้าสิบบาทจะมาเป็น bet ห้าบาทก่อนเนาะ เดี๋ยวลอง bet ห้าบาทดูนะเพื่อนๆว่ามันจะโอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเพ่งเลย เงียบเหงาวะอู้สิบดอกนี้ อู้ไอแซกแซกว่ะเขาเรียกว่าอะไรไว้ที่เขย่าแซกแซกอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ จำชื่อไม่ได้ว่ะ อุ้ย ปั่นธรรมดาไม่ลงเลยว่ะลองโทโบดูดิ เดี๋ยวลองโทโบดูนะเพื่อนๆนะเผื่อจะมาอุ้ย scatter สองตัวว่ะเชี่ยเกมนี้ scatter สามตัวนะเพื่อนๆข้อดีเลยนะไอไอไอทองทองเนี่ย ไอสัญลักษณ์ที่เป็นทองทองมันเป็นวายนะแล้ววายมันชอบแบบติดกันนะเออผมเลยชอบเล่นหน่อยนะเกมเนี้ย มันโบ๊ะบะดีเกมเนี้ยอุ้ยเต็มหน้ากระดานวายมาขนาดนี้เก้าบาทครับผมดอกนี้อุ้ยสิบสองบาท ปั่นรัวๆเลยนะเรามาล่า scatter กันดอกนี้อุ้ยสิบสวยอยู่ จะเข้าไหมอุ้ยเข้าแล้ว อุ้ย เข้าแล้วเพื่อนๆไอ้เชี่ยไปดูกันนะเพื่อนๆนะมันจะโอเคไหม ไปสิบสองหมุนนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันแตกเรื่อยๆคือตัวคูณมันเพิ่มเรื่อยๆนะเพื่อนๆตัวคูณมันเพิ่มเรื่อยๆเนาะ เจต่อดอกนี้ต่อด้วยอะไรไหมไม่มีอะไรต่อว่ะ คูณสี่แล้วหรือสิบหมุน ไปต่อนะเพื่อนๆอุ้ยเจเลอร์อุ้ยไหวสองตัวดอกนี้เต็มหน้ากระดานห้าสิบห้าบาทตามด้วยอะไรตามด้วยเจกับสิบครับผมสิบหกบาทครับผมตามด้วยอะไรไม่แซกแซกสิบเจ็ดบาทอุ้ยมึงเอ้ยเริ่มมาแล้วคูณแปดแล้ว คูณแปดแล้วเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ยแซกแซกอุ้ยไหวสองตัวแบบนี้ทีเด็ดเลย อุ้ย โบบาเอต่อตามด้วยตามด้วยแซกแซกกีตาร์โป่งอุ้ยกีตาร์โป่งยี่สิบบาทสิบเก้าบาทตามด้วยน้ำครับผมอุ้ยก้อนโตมาแล้ววะอุ้ย กูเต้นเลย ก้อนโตมาแล้วว่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆว่าร้อยห้าสิบบาททุนของเรานี่จะได้เท่าไหร่เนาะ วันนี้เราแบบผมแนะนำนะครับไอเกมนี้นะได้แล้วรีบหนีนะอย่าไปอยู่เยอะนะ ไปอยู่นานอุ้ย scatter แตกไงไหมอู้อู้ เชี่ยแตกใน สิบสองหมุนว่ะเพื่อนๆ อู้สิบดอกนี้ ไปต่อยี่สิบเอ็ดบาทคูณสิบห้าแล้วนะเพื่อนๆเนาะ คูณมันยังอยู่เรื่อยๆเนาะ คิวต่อดอกนี้เจต่อแน่นอนอุ้ยหกสิบ โอ้โหเสียดายว่ะ สิบช่องสองไม่มา อุ้ยสิบมาแล้วมีอะไรต่อไหมเจเลอร์ โอ้โห อุ้ยค้างไปต่อไหมเพื่อนๆอย่าปล่อยกูอย่างนี้อย่า อย่าลูกโอ้ยมาหน่อยอุ้ยเจสอง คิวต่อแน่นอนตามด้วยเจครับผมอู้วายสองตัว เอเลอร์ อุ้ย โบบะอยู่นะเพื่อนๆนะโบบะอยู่นะ สิบครับผม เอต่อแน่นอนตามด้วยคิวด้วยครับผมสามสิบบาท มีอะไรไหมเนี่ย วายมันจะเป็นช่องไอไอทองทองมันจะเป็นช่องกลางตลอดนะมันล็อกให้เราตลอดนะ มันจะล็อกให้เราเรื่อยๆอุ้ยเคด้วยดอกนี้เจต่อครับผมสิบเก้าบาทสิบต่อตามด้วยคิวต่อได้ดอกดอกนี้เท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบบาทอุ้ยอุย scatter โอ้โหกูนึกว่าจะเข้าอีกแล้วอุ้ยก่อนโตอีกแล้ว มาต่อนะเพื่อนๆนะเท่าไหร่ เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โบ๊ะบ้าอยู่นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะ ไปต่อยังเหลืออีกสามหมุนนะเพื่อนๆ เอดอกนี้เจต่อแน่นอนโป๊ะสิบห้าบาท อะไรก็ได้หลังจากนี้อะไรก็ได้กูได้กูเลิกเลย ไปเลยกูบอกเลยหนีแน่นอนอย่าไปอยู่มันนานนะเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนนะได้แล้วควรหนีเลยนะเกมเนี้ย อุ้ยค้าง หมุนสุดท้าย โอ้ย ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาท โอ้ยทุนละมาพัน ร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนเรามาร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โห ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาเล่นด้วยกันได้นะครับ แอท เอ็ม โอ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะเพื่อนๆ แอท เอ็ม โอ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผม